สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีในหัวเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า อะไรวะซอยละ <laughs> ไม่เคยทานในหัวใช่ไหม เคยทานในหัวไหม มาเด้อ กินโค้กเย็นฉ่ำๆ นอนเพิ่งตื่นทุกคน นอน นอนเพิ่งตื่นก็เลยมาหา มาหานั่งไลฟ์สักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายสามก็จะไปรับลูกสาวแล้ว อีกชั่วโมงหนึ่งก็จะไปรับลูกสาวแล้ว เอ้ย มีแห้ง มีแห้ง มามามา มื้อนี้ เมื่อย จักเมื่อยหยังดอกทุกคน เมื่อเช้ากินข้าวกับไข่ดาวแล้วก็ยำทูน่า ตอนนี้เที่ยงแล้วไม่รู้จะกินอะไรดี หาแนวมากินดูทุกคนกินยังดี ขนมนมเนยก็จะมีแต่พวก มะม่วงกวน กับขนมที่แบบว่า เอาไว้ลดหุ่นกินอะ ขนมที่สำหรับคนลดหุ่นกินอะทุกคน เอามากินมันก็ไม่ค่อยแซ่บปานใดนะ อืม ไม่ค่อยแซ่บปานใด แล้วก็ออกเอามากินก่อนเพราะว่า ไม่มีอะไรทำแล้วตอนเนี้ย อืม สวัสดีจ้าทุกท่าน หนึ่งล้านคนดู น่ามากินอันเนี้ยนะทุกคนนะ เพื่อนสาวเอามาให้ นานแล้วแหละ พี่ไผ่สวัสดีจ้า สวัสดีไอ้ไผ่เด้อ ไอ้ไผ่ วันนี้ไอ้ไผ่ทำงานไหมอะ เลิกงานแล้วเหรอ กี่โมงแล้วที่ไทยเนาะวันเนี้ย ดูดู สิบโมงเหรอ ใช่เหรอที่ไทยสิบโมงอะ เลิกแล้ว นั่งคนเดียว นั่งหาเพื่อนคุย จะสองทุ่มแล้วเนาะ ทางนี้ก็จะ ทางนี้ก็จะบ่ายสองแล้วทุกคน บ่ายสองแล้วก็ บ่ายสองหน่อยๆก็จะไปรับลูก เอ่อ บ่ายสามเนี่ยไปรับลูกสาว ก็จะไปแต่งหน้าแต่งตานิดนึง วันนี้อากาศที่นี่ หนาวเหมือนเดิมทุกคน เป็นแบบว่าอะไรนะ ฟ้ามืดตลอดตั้งแต่เช้าเลยนะ ฟ้ามืดแล้วก็หมอก นาฬิกาสิบโมง <chuckles> นาฬิกามันกลับหัวกลับหางทุกคน นาฬิกากลับหัวกลับหาง เพราะว่าเราใช้กล้องหน้าใช่ไหม เราใช้กล้องหน้าไลฟ์สด มันจะเข้าบ่ายสองละ ไอ้เข็มที่เห็นเป็นเหมือนเลขสิบอะ มันเป็น เข็มยาว <chuckles> ไทยไทยฝนตกใช่ไหม ดีจังเลยจะได้ไม่ร้อน ใช่ไหม หรือว่าตก หรือว่าตกหนักเกินไปก็จะ น้ำท่วมอีกไหมอ้าย ไทยจะเป็นแบบนั้นแหละ เดี๋ยวนี้ประเทศไทยไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนๆที่เป็นแบบ เป็นเด็กน้อยอยู่อะ ไม่ค่อยมีข่าวน้ำท่วมนะ แต่พอเวลาเวลาเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน ฝนตกมานี่ก็คือ รอรับสภาพได้เลย น้ำท่วมน้ำท่วมเกือบเกือบทุกจังหวัด อืม ตกตลอด เห็นไหม เห็นข่าวน้ำท่วมอยู่เด้ เห็นเห็นในตอตอไม่รู้ว่าผอโรงเรียนอะไรอ่ะ ที่เขา ที่เขามารายงานสถานการณ์น้ำท่วมใช่ไหม แล้วมันฮาตรงที่ว่า <chuckles> เขาเขานึกว่าเป็นนักข่าวนะทุกคนนึกว่าเป็นนักข่าวที่ไหนได้เป็นผอของโรงเรียน โรงเรียนอะไรเนาะจำไม่ได้ ดูผ่านๆมาเมื่อกี้นี่แหละ อืม ผู้ใดกดสติกเกอร์ให้เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ กดให้เจ้าของเขานี่ นี่ ใช้อีกเครื่องดูด้วยนะวันเนี้ยอืม เฮ้ยทุกคนเบื่อเบื่อเหงาเหงาเซ็งเซ็งอะไรก็ไม่รู้นะ เบื่อเหงาเซ็งอยากนอนอยู่ซื่อๆนะ อยากนอนอยู่ซื่อๆนอนนอนหลายก็เป็นแบบว่า นอนหลายก็เป็นเหมือนคนไร้ประโยชน์ <chuckles> นอนเยอะก็เหมือนคนไร้ประโยชน์อะทุกคนว่าไหม โอเคจ้ะอ้าย โอเคจ้า ขอบคุณอ้ายเด้อที่มารับชมกันนะคะ ขอบคุณอ้ายหลายๆจ้า เพื่อไม่ให้ตัวเองทำตัวไม่เป็นประโยชน์เดี๋ยวมาแป๊บนึง ไปหา ไปหาสมุดมาทุกคน ไปหาสมุดที่ ที่จดไอ้เนี่ยมา หาสมุดที่จดไอ้นี่มา เรียนภาษานะ อืม นี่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  <laughs> จดไว้นะ จดไว้ จดไว้ ก็ยังจำไม่ได้นะทุกคน เพราะว่านานๆเอามาเปิดอ่านที สวัสดีจ้า พี่ทศิกมลสวัสดีเข้ามารับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สัญญาณดีไหมเนาะ ดีอยู่เนาะ ดีอยู่ดีอยู่ คุณนะคะ กำลัง กำลังดูภาษาที่จดไว้ทุกคน แต่ก็จำไม่ได้หรอก ดูไปให้ผ่านหูผ่านตาไป ต้องอาศัยเวลาเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า อันนี้ต้องจดเป็นแบบ